พี่นัทบอกว่าขอโอเย่นะครับ
โอเคครับ
ผมใช่ไหม ทำไมต้องเป็นผมตลอดเลย
เออนี่แหละเหมือนสุดแล้วนะครับ อ่าดูนะครับดูพี่เกมนะครับ อ่าโอเย่พร้อม โอ เย่ หน้าต้องนิ่งแบบนี้นะครับเออแล้วค้างไว้ โอเย่สามสี่โอเย่โอเย่โอเย่ โอเย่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  เย่ นี่หน้านิ่งค้างไว้นะครับอ่าโอเคครับพี่เกมครับ อ่า โอ ขาไหนขาไหนแขนไหนอ่าพี่เกมให้พี่เกมทำให้ดูใหม่อธิบายก่อนขา
ขา ให้แขนขวายกขึ้น
อ่า
ขาขวาตั้งขึ้นนะครับแบบนี้โอ เย่
เออ ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวให้เพื่อนในกลุ่มลุกช่วยได้นี่ อ้าวพร้อม โอ เย โอเยสามสี่โอเยโอเยโอเย โอเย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  เย หาปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ